เออกูนั่งดีแล้ว
หนึ่ง สองสาม
อีแก้ว
ฮะ
อีแก้วลงมา
ไหน
อีไฝฟันแตกเลย
เอ้าพี่พ่อแกโหดโหด โว้
โยกเลยอ่ะ
ฟังเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วฟันเงินฟันทองด้วย ที่หายคนรู้จักได้เพราะฟันสู้นี้เลยนะ
สู้นี่
พี่ขอโทษ
โอ้ยเหี้ยตีก็สู้ไม่ซัดเลย
ขอโทษขอโทษ
แก้วมึงไม่ระวังแล้ว
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงเดินเข้าไปเองเลย
ไปเรียกพี่แม่มา
เออลองนี่แหละ
อ๋อฟันเป็นอะไร
อีแก้วสิ
ฮะ
อีแก้วอะ
นี่มึงไปซื้อแฟรนไชส์มาด้วยนะแล้วคนขายแฟรนไชส์ตายไปแล้วด้วย
เออชิบหายแล้วนะครอบตายไปแล้วกูจะไปบอกแฟรนไชส์กับใคร ลูกหลานเขามาเอาฟันคืนกูทำไงวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อต่อเหยินสกอร์เปียนได้เขามีเหยินนึง มันไม่เข้ามา
ต้องกู
เออไปเถอะ
รับน้อง
พี่เตือนไปไหน
อย่าไปรับน้องกู
พี่แพงจ้า
กูก็รู้ไม่เข้ามา
พี่แพงนะพี่แพงชักช้าแก้วรอตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมแก้วไม่เดินเข้าไปเองเรา
ก็แก้วอยากให้พี่แพงมารับแก้ว
ก็ แก้วโตแล้วนะ
แก้วปวดขา
ปวดขา
พี่แพงพี่แพงนั่งลง
ฮะ
พี่แพงนั่งลง แก้วนะ
ที่หมายเขาไม่เข้าใจเขาว่านั่งลง
พี่แพงทำอะไรเนี่ย
จะไปนอนหงายรอ
นั่งลงไงกำลังเนี่ยมันเป็นท่านั่งท่านั่งกำลังนั่ง
นี่ เดี๋ยวนี้นะชอบชุดนักเรียนก็ไม่บอกอ่ะ
เอาแล้วไป
พี่แพง
ไอ้ไอ้นี่เขาชอบหยามหยามสถาบันจ้ะ
นั่งลง หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
แก้วไปเลยแก้วเมื่อยขา เขาไปเลย
คนนี้เขาลือกันให้ทั่วเลย
นี่เก้าเก้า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 
ไอ้แผน
อะไร
เอาลงก่อน
ทำไม
ทำท่ามันจะยี่กลับไปอีกด้านแล้วก็
กูถ้าเจอพี่แผนไปนะฮีไม่กลับเลยนะ
ที่มานี่เก้าเก้า
พี่พ่อ
เอาแล้วเมียมาแล้ว
พี่พ่อ